แนม
เฮ้ยเฮ้ยเอายกขายกขาประกาศเตะพี่หลงเฮ้ย
ลงแนมลง
เอา เอา
หนึ่งสอง
เฮ้ยเฮ้ยลง ลง ลง
โอ้โหครับ
โดยที่ไม่มีควานเขาจะมีความสามารถไหม
อ้าว
ฮะ
หนึ่งสองสาม
บนสูง
หนึ่งสองสาม
บนสูง บน สูง เฮ้ย สูง
ปล่อยลงเย้เป็นชุดบันไดน้องดาวกวน
ดีดีดีอย่ากวน บน
เอาหนึ่งสองสามชุดให้น้องเบิ้งชุดให้น้องเบิ้งลูก
ยก สูง ไป ไป
เออเขาชุดแบบนี้เขาชุดแบบนี้
เอา
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ
สวัสดีครับเร็ว
FC ทุกท่านนะคะสวัสดีครับโอ้ยสวัสดีคือค้นขาแข็งหน่อยให้ดีๆเนี่ยเป็นอย่าง
ครับสวัสดีครับ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับแม่ๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะมาโชว์ความสามารถนะครับ โชว์ความสามารถเตะฟุตบอลชุดบาสนะคะเพื่อทวนความจำนะคะ หลังจากที่ไม่เข้าโรงเรียนมาหลายวันพอสมควร เดี๋ยวจะมาทวนความจำนะคะว่าเขายังจะจำได้ไหม นะคะแต่วันนี้เราไม่มีของหลอกล่อนะวันนี้
จะพี่จะเล่นกับพี่
จะ featuring กับพี่เดือนโอ้โห
วันหนึ่งก็อาบน้ำก่อน
อาบอีกแล้วครับ วันไหนวันไหนก็เจอแต่ผมอาบน้ำครับอาบทั้งวันครับ
เอา อาบพอเพราะ ตัวสกปรก เอา
โยกแค่ยังขาน่ะนะ
จริงแต่พี่เดือนบ่ดาวก็บ่จริงไงบ่ พี่เดือนเตะขาหลังทางดาวเตะขาไหนเนาะแบบนี้เนาะ เอา
น้องดาวเตะขาที่ห้าครับ
ขาเดียว
ขาหลังเตะไม่เป็นครับเตะขาที่ห้าครับอย่าดึงอย่าดึงมาอย่าดึงมาอย่าดึงมา
ไป เอาไป บ่ไม่เตะ เอา ไปนะ ไป
ตัวดำเมี่ยมเลย
เอา
ตัวดำเมี่ยมเลย โยโย
เอา
โยโย
ไปมามา
อย่าไปเอาขาทุยอ่อยติล่า
ไปมาก่อน ไปไป
บ่เอาบ่เอาบ่เอา ปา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 แป้นี่ก่อนได้ไหมเอารางวัลให้กิน ไปโชว์ก่อนไปโชว์ก่อน
ไป
โชว์ก่อนเอาวิ่งเลย วิ่งเลยอ่ะตุยลุยตุยลุยตุยวิ่งเลย
เก่งแต่พี่เดือนบ่
แต่กี้คือ
บ่มี
มา
ไปเลยไปเลย โอ้โห
ลงกันไปลงไปแล้วประตู
เอาลงไปเป็นผู้รักษาประตูนะครับ
ไป
ผู้รักษาประตูนะคะกับ
เอา
คนเตะฟุตบอลนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลง เตะเอาเตะเอา
เอาลีลาหลาย
เตะกับพุ่นเตะกับพุ่นอย่าลีลาหลายสวย
เอายันถือพี่หลงบ่
เอาอย่าถึงลงว่าเฮ้ย ลงไม่แน่แม่ลงเฮ้ย
หลงแนมแนม
เฮ้ยเฮ้ยเอายกขายกขาประกาศเตะพี่หลงเฮ้ย
หลงแนมหลง
เอา เอา
หนึ่งสอง
เฮ้ย เฮ้ยลง ลง ลง ว้า
โอ้โห
ลงประตู กินหัวอาหารเสียมาดิแม่
คนรักษาประตูจะไหนบ่แนมประตูเลยบ่แนมลูกบอลเลยลูกบอลเข้าไปเก็บเตะอัด
นั่งลงนั่งลง เอาไหม
เอาไหม
เอาสามลูกเจ็บ
นอนลงนอนลงพี่หลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
พี่หลงนอนลง
นั่งลง เจ็บไหม ฮะลงไปเข้าไป
ไปรักษาประตู เข้าไปรักษาประตู
ลงหันหน้ามานั่งลง
พี่หลงหันหน้าแนมลูกบอล
แนวลูกบอลเอา
พี่หลง
ลงเฮ้ย
บ่แนมเถาะ
เฮ้ยลง เอาลงเฮ้ย ลง เข้าไปเข้าไปเข้าไปมันก็เตะเข้าตัวลงโอ้
โอ้มันก็เข่าทันตัวเนาะ
โอ้ยเข้าไป
อันแนวมือรักษาประตูบ่รักษาประตูเนาะ มันก็เข่าทันตัวไปไหม
เอาไม่เจ็บไหม
น้องดาวเก็บลูกบอลไป
เจ็บไหม
ไปพี่ลงไป มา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 แม่พระมามา
เอ็นมา
มา มารักษาประตูเร็วๆมา
อย่าลูกเตะดาวสันลูก
มาเร็วๆมาเร็วๆกลัวดาวซันโวบ่ลูกมา เร็วๆหัวอาหารหนูอยู่นี่มา ลง
โทษค่ะ
ไม่เอาไม่เอา
บอกกับเป็นทางเอา ครับลูกปิดท้ายแล้วจะได้ชุดบาส
โอเค
เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตามศูนย์เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ
โอ้โห
้ มันเตะยังไงมันก็เข้าแม่มันไม่มีคนรักษาประตู
ไม่มีผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูกลัวอะไรนะ กลัวดาวซันโวครับ มานั่งหงอยอยู่ตรงนี้ครับหลบมุมครับ
เอาต่อไปชุดบัสเอาเจ็บป่ะ
ต่อไปน้องดาวจะชุดบาสแล้วนะพี่หลง
ฮะ
พี่หลงคอยวิ่งเก็บลูกบอลให้น้องเด้อ
เจ็บป่ะ
รู้ไหม พี่หลงต้องวิ่งเก็บฟุตบอลให้น้องเด้อ
มา
ผมจะชุดบาสแล้วนะครับ ผมจะชุดบาสแล้วนะครับ
โดยที่ไม่มีควานเขาจะมีความสามารถไหม
อ้าว
ฮะ
หนึ่งสองสาม
บนสูง
หนึ่งสองสาม
บนสูง บน สูง เฮ้ย ดู
ปล่อยลงเย้
เอ้
เข้าไปแล้วหนึ่งลูก
ชุดคือชุดคือพี่เดือน
เอาไหม
เอาไหมบอก ชุดคือพี่เดือนนะเปียงเจ็บ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้โหสุดยอดมาก
เพื่อนก็ชุดได้เด้อจังซี่
มาถึงอัน
เจ็บ
มองชุดเลยชุดบ่เข่ากับจักสีว่าจังไหนล่ะ
เจ็บ เอาไหม ชุดแบบพี่เดือนไหมฮะ เดี๋ยวพี่เดือนชุดให้ดูแม่ดูอ่ะ
ไหนพี่เดือนชุดให้น้องดูหน่อย
มาเจ็บมา เจ็บมา
ไหนพี่เดือนชุดหน่อย
อ่ะมา
พี่เดือนหนึ่ง
บน
สองเอาชุด
ลง ลง
ชุด
ไป บนดาวอย่ามากวนเขาติดหรอบน ลง ลง เว้ยดาวดีนี่อย่ากวน
พี่เดือนชุดบ่ได้น้องดาวกวน
บน
เอาหนึ่งสองสามชุดให้น้องเบิ้งชุดให้น้องเบิ้งลูก
ลงบน ยก ลง ไป ไป
เออเขาชุดแบบนี้เขาชุดแบบนี้
จะสิ มาพี่
มาอย่าทำเป็นเนียนอย่าทำเป็นเนียน
อันนี้ผู้ใดก็ชุดได้หรอกชุดตะสี เจ็บ
ไปตั้งลำมาใหม่
เอาบน เอาเจ็บมั้ย
เก็บลูกบอล
เจ็บ
เก็บลูกบอลไปตั้งลำมาใหม่
หมุนนะหมุนบนบนแบบพี่เดือนบน บน ขาดีทีเดียวเลยบน ยกขาขึ้น
ไปมา
บน
ชุดมาชุด
บน โอ้เดี๋ยวถือดีถือดี เจ็บอุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บแบบพี่เดือนนะเจ็บไหมเจ็บ เจ็บ เจ็บ เจ็บเจ็บ บน
เก็บลูกเก็บ
สูง
โอ้โห
บน
โอ้โหไป หนึ่งสองสามโอ้โห
มันจะไหน
เขาบอกให้ชุดบาสเขาไม่ได้ให้ชุดขึ้นหัวจากของ
เจ็บไหมเจ็บไหม บนมาบนสูงบนสูง
โหแบบนี้ชิวๆครับพ่อผมสบาย
โอ้ย
ผมสบายครับถ้าแบบนี้ผมสบายครับ
แบบนี้เพื่อนเฮ็ดได้เด้อ
เอ้าเอาไหม
เอาไหมบอก
โอ้
เจ็บป่ะ
ฟาดเอาในแม่แนวอะไรบอกจับมาว่างเลยมันก็
เจ็บ
โอ้สบายสบายพอเด้อแต่เฮ็ดแบบนี้
เจ็บ
แม่แป้งก็เฮ็ดได้คือกันล่ะถ้าจังสี
แม่นบอก เอาไหมสัน
เอาเนียนๆเนียนๆ
บน ยกงวงขึ้นสูงบน เอา ไปหลุดมือ
โอ้ยบ่แม่น
เอาไหม
บ่ได้ให้จับฟาดจังสั่นจับฟาดเขา พี่แม่แท่นชุดพี่แม่
เจ็บบน บน เอา บน
มา
มา โอ้ย
โอ้ย <laughs> ลีลาแท้เนาะ
เจ็บเจ็บ
เอาดีๆดีๆ
เจ็บ
เอาดีๆดีๆ
เอาบนเอา บนสูง สูง
ซ้ำนี่กระจอกอีพอสบาย ชิวๆพอลงปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บแตวแววแววแววปั๊บ ปั๊บ ปั๊บแปวแววแววแตวแววแววแวว เลยห่วงเลยห่วง
มันทำแล้วปะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ bye bye สวัสดีครับ
bye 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 bye
เอา bye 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 bye
bye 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 ดีๆ bye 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 bye.
อืม